หกจุดหกมีหยังมาเซลแหน่
อ่าสวัสดีค่ะ หกจุดหก ทั้งทีนะคะ กลางปีไม่ลดได้ไงนะคะ เดี๋ยวขอคิดก่อนเซลล์อะไรดีนะอ่ะเซลล์นี่เลยค่ะ Driver Fighter ห้าสิบเอ็ด เอ นะคะ ตัวนี้ แปดร้อย บาทเป็นไดอลูมิเนียมนะคะ ซึ่งรุ่นนี้ขายดีกว่าไดเจ็ดสิบห้า ด้วยนะ เพราะคอใหญ่มากนะคะ ใครงบไม่ถึง เจ็ดสิบห้า ต้องไดตัวนี้ ต่อไปเซลล์อะไรดีอ่ะ ขอเป็นไมค์ลอยละกันค่ะ ตัวนี้ถ้าใครอยากเริ่มเล่นไมค์ลอยเล่นเป็นรุ่นนี้ค่ะ Microtech ตอง สาม ดี แล้วเป็นไมค์ลอยคู่ขึ้นใหม่ค่ะดีเสียงดีมากนะคะ เดินดูต่อไปเซลล์อะไรดีอ่ะสิบสอง นิ้ว Fighter จะเซลล์ของ best seller ของที่ร้านไปเลยนะคะ ตัวนี้โครงหล่อไว้ สาม นิ้วนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปของที่ร้าน กลางแจ้ง เหลือเฟือไม่เชื่อเอาไปลอง งานเซลล์แล้วนะ ไปดูต่อไปค่ะว่าเราจะลดอะไรดี อ่ะโอเค Driver Air Force สี่สิบสี่ เอ ตัวนี้เป็นไดใหม่ค่ะ นี่เป็นได Neo นะคะ ซึ่ง Neo ความดีของมันน้ำหนักเบาและแรง แต่เอาไปใช้ต้องระวัง match network ดีๆนะ เพราะว่าไดมันแรงมาก ตัวนี้ขายอยู่พันกว่าบาทก็เซลล์ไปให้เลยมาดูต่อไป จะมีอะไรมาเซลล์อีก อ่ะ ขอเป็นเซลล์ดอก สิบแปด นิ้วละกันค่ะ ตัวนี้เป็นโครงหล่อไว้ สาม นิ้ว เอ็น วี หนึ่งแปดสามสี่ นะคะ เป็นของ Nanova อันนี้ก็เซลล์ไปให้ลูกค้าค่ะ ไปดูตรงนู้นกันต่อค่ะว่าเราจะเซลล์อะไรต่อดีนะคะ มามาตามมา อ่ะ พาไปดูในโซนที่เราเตรียมของจัดส่งนะคะ มาว่ามีอะไรให้เซลล์บ้างอ่ะ เอ็ม โอ สิบสอง ตู้มอนิเตอร์นะคะ อันนี้เซลล์ให้ทั้งตู้เปล่ากับตู้พร้อมใช้เลยนะ ตู้เปล่าจะมีใยขาว มีเพจ มีเบ้าและตะแกรงคือติดฟิลเตอร์นะ ไม่ใช่ตู้เปลือยๆแบบนี้นะ ตู้เปล่าก็คือมีอะไหล่พร้อมจบ พร้อมใช้ก็คือแล้วแต่สเปคเลย แล้วก็ขอเซลล์อันนี้ดีกว่า อันนี้น้ำหนักเบามาก เค ดับเบิลยู หนึ่งสองหนึ่ง นะคะ ตัวนี้เป็นตู้ sub bass สิบสอง นิ้วตัวนี้จะมีเบ้ามีใยมีตะแกรงให้เรียบร้อยนะ เซลล์ทั้งตู้เปล่าพร้อมใช้ แล้วก็ คิว เอส สิบสอง อีกรุ่นหนึ่ง อันนี้ port ลมจะต่างกันนะคะ อันนี้ก็เป็นเบส สิบสอง ตะแกรงใยขาวเบ้าอะไรครบชุดนะ ไม่ใช่ตู้เปลือยแบบนี้เนอะอันนี้ยังไม่ได้ทำนะคะ ย้ำเลยว่าเซลล์และมีสินค้าที่เซลล์มากกว่าที่เราโฆษณานะคะ ไปดูที่หน้า Shopee เอ เอส Powertech หกจุดหก เท่านั้นนะ